แต่ละว่าทักษิณสมองฟั่มเฟือนแล้ววะ นี่ตัวเองยังไม่ยอมติดคุกสักปียังไม่ยอมติดคุกเลยสมองฟั่นเฟือน ทักษิณอะเข้าใจปะโอ้อยากเป็นใหญ่ อยากเป็นใหญ่ฉันว่านำภัยเข้าประเทศเสร็จแล้วยัง ฮะ อยากเป็นใหญ่นำภัยเข้าประเทศเสร็จแล้วมั้งทักษิณ ดวงจะถึงจุดจบแล้วใช่ไหม ดวงจะถึงจุดจบแล้วก็เลยซ่าใหญ่เลยเนาะ เอาประเทศตัวเองให้รอดกันไหม ถ้าแน่จริงเอาประเทศตัวเองให้รอดกันไหม เอาประชาชนเอาให้รอดกันไหม ไม่ต้องไปสารแนประเทศนั้นประเทศนี้เอาประเทศตัวเองนะถ้านายเป็นนายกจริงอ่ะเอาตัวเองให้รอดกันไหมเอาประเทศตัวเองให้รอดไหม ต้องแสดง ว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนมีความยุติธรรมจริงแกลองติดคุกที่เหลือปีเดียวแกไปติดคุกก่อน แล้วคนเขาจะเชื่อถือตอนนี้ไม่มีใครเชื่อถือแกหรอก องค์พ่อบอกว่ามันชักจะไปกันใหญ่ละ น่ากลัวจะอยู่ไม่ถึงกรกฎาดูท่าทางแล้ว ฉันรู้นะที่จะจัดงานใหญ่ให้ในหลวงกรกฎาเนี่ยเพราะแกก็เกิดกรกฎาเหมือนกันใช่ไหม ทุกปีก็ไม่เห็นจัดงานใหญ่ให้ถวายในหลวงเลยปีนี้เสือกจัดถวายนายทักษิณซะมากกว่ามั้ง ทุกครั้งฉันไม่เห็นจะใหญ่ตรงไหนเลยเนี่ย ใช่ไหม ออกไปข้างนอกไฟยังไม่มีเปิดเลยนะ ใช่ไหมไปดูรูปในหลวงอะงานเฉลิมในหลวงอะ ไปข้างนอกกลางคืนอะมืดตื้อไม่เห็นมีไฟเปิดตรงไหนเลยทีปีนี้จะจัดยิ่งใหญ่จัดให้พ่อมึงอะสิ กูว่าอยู่ถึงเหรอไม่ถึงหรอกกรกฎาก็ไม่ถึงหรอกนายกคนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยพรรคของแกอยู่ไม่ถึงหรอกสิ้นเดือนนี้ให้รอดกันแล้วกันเอาสิ้นเดือนนี้ให้รอด เสือกนู่นเสือกนี่เสือกนี่เสือกนู่นเดือนนี้เอาให้รอดทักษิณเอาเดือนนี้ให้รอดกัน ถ้าแกมีความยุติธรรมจริงอ่ะ ใช่ที่แกไปพม่าน่ะเมื่อก่อนแกเคยเอาดาวเทียมไปให้เขานี่ใช่ไหมคิดว่าตัวเองยังมีเครดิตอยู่ใช่ป่ะ คนเขาคงเชื่อถือแกนะสักสือเข้าบ้านในชั่ว คนก็สรรเสริญไปสิแต่กูไม่ควายเท่านั้นสรรเสริญมึงอ่ะ นี่ฉันนั่งดูนะแกนี่จะนำภัยเข้าประเทศซะแล้วเนี่ย ชั่วมากชั่วชาติชั่ว กูไม่กลัวมึงหรอกที่กูด่ามึงเพราะมึงเป็นคนชั่วจริงๆกูไปฟังมึงคุยกันน่ะ กูมารเขาไปฟังแล้วไอ้นี่ชั่วมากมันจะขายชาตินะ ขายแน่ๆถ้าสิมันขายชาติมันเจ็บใจที่หลวงตาว่ามันเนี่ยมันเจ็บใจมากเลยมันกลับมาคราวนี้มันจะล้างผลาญให้หน้าดูเลย มันเจ็บใจมากมันเจ็บใจผู้ชายคนนี้เป็นคน เจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วมันก็จะล้างผลาญประเทศเรา มันดึงคนนู้นดึงคนนี้มา พอเสร็จแล้วพอมันตายห่าตายโหงไปแล้ว ประเทศเรายังมีปัญหาอยู่ เข้าใจไหมมันจะดึงคนต่างชาติเข้ามาเนี่ย ชาติเล็กชาติน้อยที่เขามีปัญหากันเนี่ยนะ มันจะดึงเข้ามาพอมันตายห่าปุ๊บเนี่ย ชาติเราจะมีปัญหากับประเทศข้างบ้าน ไอชาติชั่วเนี่ย ไม่มีใครรู้แต่กูรู้ไง เพราะกูนั่งดูมึงคุยกันอยู่เนี่ย มึงคุยกันเนี่ย มึงไม่พ้นสายตากูหรอก กูอย่าลืมกูมีหกเศียร พระขันมีหกเศียร กูนั่งฟังมึงอยู่ มนุษย์เขาไม่รู้แต่กูรู้ ดีนะวันนั้น ให้องค์พ่อ ถ้าองค์พ่อไม่ห้ามบัดนี้มึงโดนฟ้าผ่าตายโหงไปแล้ว ยังไงดวงมึงก็ตายโหงนะ ดีไม่ดีไปพม่าบ่อยๆ เดี๋ยวให้พวกพม่ามันแค้นมึงก็ยิงมึงตายห่าเลย ไปดิไปอีก ไปอีกกูจะโดนใจให้พวกมันยิงมึงตายเลย ไปอีกทีดิ ไปอีกที ไปอีกที เสือกอีกที เสือกอีกที เสือกไปอีกที นั่งเฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก เสือก พระขันบอกว่าน่ากลัวแต่ดวงตายโหงเนี่ยดูท่าทางแล้วนะ ไปอีกทีนะ พูดถึงรัฐบาลนี่ก็เหมือนกันนะกระดาจะจัดงานถวายในหลวงใหญ่โตถวายพ่อมึงดิ ถวายพ่อทักษิณมึงมากกว่ามั้ง มีนามแฝงมากกว่าไอ้ชั่ว